รายการที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ มีเงินเพิ่มคือเบี้ยขยัน เป็นรายได้ที่ได้เป็นบางเดือน ไม่ได้รับทุกเดือนนะคะ เข้าที่โปรแกรม SmartBiz Payroll นะคะ คลิกที่ฐานข้อมูลนะคะ คลิกที่เพิ่มแก้ไขรายการเงินเพิ่มนะคะ ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ คือ เอ ที ที นะคะ ชื่อประเภทเงินเพิ่มคือเบี้ยขยันนะคะ กดแก้ไขค่ะ ค่ะ รหัสนะคะเป็น เอ ที ที นะคะ ชื่อภาษาไทยคือเบี้ยขยัน ชื่อภาษาสองคือ เอ ที ที อี เอ็น ดี นะคะ จัดอยู่ในประเภทเบี้ยขยันนะคะ เชื่อมโยงลงบัญชีคือ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ในกรณีการเชื่อมโยงนะคะ เขายังไม่เชื่อมโยงมาให้นะคะ เราก็ทำการใส่รหัสไปเองนะคะ นั่นคือ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ กด enter เขาก็จะขึ้นมาเป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานมาให้นะคะ การคำนวณภาษีเป็น P นะคะ การปัดเศษสตางค์ตรงนี้ก็เป็น P นะคะ ส่วนการแสดงแสดงรายการนี้หรือไม่เป็น Y นะคะ ก่อนเพิ่มคำนวณภาษีเป็น Y นะคะ เพิ่มคำนวณภาษีประกันสังคมนะคะ คือเป็น N ขออภัยค่ะ เพิ่มก่อนคำนวณประกันสังคมเป็น N นะคะ เพิ่มก่อนคำนวณกองทุนเป็น N นะคะคำนวณยอดนำเข้าธนาคารนะคะ เป็น Y นะคะ ไปที่เงื่อนไขหักภาษีเงินได้นะคะ เป็น หนึ่ง นั่นคือหักหน้าที่จ่ายนะคะนำออกจากรายงานกทยี่สิบเป็น N นะคะ ค่ะ เสร็จสิ้นนะคะ เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ รายการฐานข้อมูลนะคะ เบี้ยขยันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ